สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเมนูของเรานะคะ วันนี้เราจะมาลาบปลาเพี้ยค่ะ หรือปลากาดำนั่นเองนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเอาเกล็ดปลาออกก่อนนะคะ ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ ซึ่งเกล็ดก็จะใหญ่เช่นกัน จะลำบากมากในการเอาออกนะคะ เราก็ต้องใช้ความพยายามนิดหน่อยขูดขูดขูดมันเข้าไปค่ะ ซึ่งปลามันมีตัวใหญ่มากเลยนะคะ เราก็เลยอยากรู้ว่ามันหนักเท่าไหร่ เราก็เลยลองชั่งดูนะคะ แล้วเราก็จะแล่ปลานะคะทุกคน เมนูนี้เราจะเอาเนื้อแค่เนื้อปลานะคะ โดยที่เราจะต้องแล่เนื้อปลานะคะ แล่เฉพาะเนื้อนะคะ แล่เลยค่ะ มันเหนียวมากเพราะว่ามันตัวใหญ่นะคะ เราจะลำบากในการแล่นิดหน่อยนะคะ แต่เราก็ต้องใช้ความพยายามเพื่อที่จะได้ พบกับรสชาติที่อร่อยอร่อยนะคะ แล่เลยค่ะทุกคน แล่แล่แล่มันเข้าไปค่ะ เมื่อเราแล่แล้วตัวที่ ช่วงที่เหลือของตัวปลานะคะ พวกหัวพวกก้างพวกนี้นะคะ เราจะไม่ไปทิ้งนะคะ เราจะเอาไปทำต้มยำค่ะ เพื่อที่จะเป็นน้ำซุปของลาบของเรานะคะ เมื่อเราแล่ได้เป็นแผ่นออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ จะทำการเอาหนังออกนะคะ เพราะเราจะแยกหนังกับเนื้อออกนะคะ เราจะเอาเฉพาะเนื้อนะคะ ตัวหนังเราก็จะ หั่นออกไปเลยค่ะ แล่แล่แล่เฉพาะเนื้อไว้นะคะ ตัวหนังเราจะทำกัน เราจะเอาไปทอดนะคะ เมื่อเราแล่ตัวเนื้อปลาออกจากหนังแล้วนะคะ เราก็จะเอาหนังของปลานี่นะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ หั่นชิ้นเล็กๆพอดีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันทอดค่ะ เพื่อให้มันกรอบค่ะ เราจะได้เอาไว้โรยเป็นออนท็อปข้างบนค่ะ อย่างว่าล่ะค่ะ มันเป็นปลาตัวใหญ่นะคะ ซึ่งมันจะเหนียวเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เราต้องใช้ความพยายาม ในการหั่นนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำกันสับเนื้อปลาของเรานะคะ หรือว่าเราจะเรียกว่าลาบนั่นเองนะคะ เราก็จะสับสับสับมันเลยค่ะ โดยที่ในขณะที่เราสับนะคะ มันละเอียดพอแล้วนะคะ เราจะหั่นตะไคร้ค่ะ ลงไปสับด้วยนะคะ แล้วเราก็จะสับจนกว่าตะไคร้จะละเอียดนะคะ เราจะสับพร้อมๆกับเนื้อไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะเอา หนังปลาของเรานะคะ ลงมาคลุกกับแป้งแล้วก็เอามาทอดในน้ำมันนะคะ เพื่อที่จะให้มันกรอบค่ะ มันก็เหมือนคล้ายๆแค่หมูเรานะคะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นหนังปลา หรือว่าเราจะเรียกว่าแค่ปลาก็ได้นะคะ เราก็จะทำกันทอดเลยค่ะ ทอดจนกว่า หนังของปลาจะกรอบนะคะ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหนังปลามันเหนียวหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็ตักออกแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทอดใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดของเราแล้วก็พริกแห้งค่ะเราจะทอดไว้นะคะ แล้วเราก็จะเสด็จน้ำมันไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาถึงขั้นตอนการผสมยำหรือว่าลาบของเรานะคะ โดยที่เราจะมาหั่นผักไผ่นะคะ กับใบสะระแหน่ค่ะ หั่นให้มันละเอียดเลยนะคะ แล้วเราก็จะมาหั่นต้นหอมค่ะ เราก็จะใส่ต้นหอมลงไปด้วยนะคะ หั่นเลยค่ะ เมนูนี้เราจะใส่ไส้หมูด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยค่ะ ให้มันแบบมี texture ขึ้นมาหน่อยค่ะ ให้มันดูน่ากินค่ะ ถึงขั้นตอนการผสมแล้วนะคะ น้ำตัวนี้ก็จะเป็น น้ำต้มกะปินะคะ ที่เราเอาต้มแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกลาบลงไปเลยนะคะ พริกลาบของคนเหนือก็ feel ก็จะคล้ายๆเหมือนหม่าล่านี่แหละค่ะ พริกหม่าล่าค่ะ กลิ่นคล้ายๆกันเลยค่ะ แล้วเราก็ จะคลุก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 กับน้ำของเรานะคะ แล้วเราก็จะเติม น้ำปลา น้ำปลาก็เติมไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็จะใส่ ผงนัวหรือว่าผงชูรสนั่นเองค่ะ เข้าไปด้วย แล้วเราก็ชิมดูได้นะคะว่ารสชาติเป็นยังไง หรือว่าอาจจะยังไม่พอใจเรา เราก็เพิ่มอะไรเข้าไปได้ และจากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลาที่เราสับไว้นะคะ ถ้าเราใส่เนื้อปลาของเราแล้วก็คลุกคลุกคลุกเลยค่ะ คลุกให้มันเข้ากันนะคะ ประมาณว่า ออกเหนียวเหนียวค่ะ พอเราคิดว่าเราคลุกแล้วมันเหนียวได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ไส้ของเราลงไปคลุกด้วยเลยค่ะ คลุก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 ให้มันเข้ากันนะคะ ให้ไส้ของเราเข้าพริกเข้าเกลือด้วยค่ะ แล้ว เราก็ มาใส่ ผักที่เราหั่นไว้เลยนะคะ เราก็คลุกคลุกให้เข้ากันเลย ผักที่เราหั่นไว้แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ คลุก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 ให้มันเหนียวนะคะ เมนูนี้เราจะกินดิบก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะไปทำสุกค่ะ เราก็จะต้มน้ำให้เดือดก่อนแล้วเราใส่น้ำนิดหน่อยหรือว่าเราจะใส่เป็นน้ำมันก็ได้นะคะ แล้วก็จะใส่ปลาของเราลงไป แล้วเราก็จะผัดผัดผัดนะคะ ผัดจนกว่าเนื้อปลาเราสุกค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะมาจัดจานนะคะ แล้วเราก็จะกินกับผักต่างๆนะคะ ตามที่ชอบเลยค่ะ อยากกินกับผักอะไรก็ได้นะคะ ผักสดก็ได้ ผักอะไรก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะมาโรยด้วยของทอดของเราที่เราทอดไว้นะคะ หนังปลาที่เราทอดไว้ ใบมะกรูดที่เราทอดไว้กับพริกแห้งที่เราทอดไว้มาโรยค่ะ แล้วส่วนเศษปลาของเราที่เหลือนะคะ เราก็จะมาทำต้มยำค่ะ เพื่อเป็นน้ำซุปค่ะ ในเมนูนี้ปลา1ตัวเราจะได้2เมนูนะคะ เราจะได้ลาบปลากับต้มยำปลาค่ะ นี่ก็คือเมนูลาบปลาเพี้ยของเรานั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ